มาดูงานล้าง ตู้แอร์รถยนต์ครับ สภาพที่เห็นก็ 6 เดือนนะครับ นี่เป็นเมือก เป็นคราบนะครับ มีกลิ่นอับ สาเหตุนะครับ อันนี้ขนาดเรา ล้างกรองเปลี่ยนไส้กรองฝุ่นทุกครั้งก็ยังมีฝุ่นเล็ดลอดลงมาครับ เป็นเมือกเพราะว่า กิจวัตรประจำวันครับในรถส่วนใหญ่ กินนอนครับ อยู่ในรถ นี่ก็จะทำการพรมด้วยน้ำยา F2 นะครับ ก็ฉีดให้ทั่วนะครับ ตัวนี้เป็น2กล้องนะครับ ล้างแอร์แบบ2กล้อง ก็นะครับฉีด พรมเข้าไปนะครับ ด้านใน ก็จะพรมไม่ทั่วนะครับ รอประมาณสัก 5-10 นาที แล้วก็จะทำการเอาปืน แรงดันนะครับ ล้างแผงคอยล์เย็นด้านในนะครับ จากนั้นเราก็จะ ล้างด้วยแรงดันสูงนะครับ นี่ประมาณ 50 บาร์นะครับ ที่ฉีดเข้าไป ผ่านตัวหัวปืนล้างแอร์นะครับ หัวปืนที่ใช้ก็จะเป็นแบบฝอยนะครับ ฉีดเข้าไปเพื่อกระจายให้มันล้างออกทั่วนะครับ จะไม่ปืนจะใช้จะไม่เหมือนกับปืนล้างแอร์บ้านครับ นี่ครับคราบเมือกคราบฝุ่น โดนน้ำยา F2 ไปก็จะขึ้นเป็นฟองครับ ดึงคราบขึ้นมา การล้างก็จะเป็นแบบส่องกล้องนะครับ ล้างเข้าไปด้านในครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ เผื่อบางท่านยังไม่เคยเห็นว่า ล้าง แอร์รถยนต์แบบส่องกล้อง ล้างกันแบบไหนนะครับ นี่ครับ ดูกันไปเรื่อยนะครับ หลังล้างนะครับ ก็จะขาวประมาณนี้นะครับ ความสะอาดก็อาจจะยังไม่เท่ากับเรา ถอดทั้งตู้ออกมาล้างนะครับ แต่ว่ามันก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถอดกันก็จะถอดเฉพาะตอนที่ตู้แอร์คอยล์เย็นรั่วนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ครั้งเดียว ผมก็จะล้างอย่างนี้ประมาณทุกๆ 6 เดือนนะครับ อย่างน้อยก็ ช่วยยืดอายุของ คอยล์เย็นได้นะครับ อายุใช้งานตอนนี้ก็ปีที่ 8 นะครับ ยังไม่รั่วนะครับ จากการใช้งานด้วยน้ำยา F2 ขอบคุณครับ